โอ้โงกุล ไหวชิวน้อง โดนขาวมันโกงนะฮะผมแค่ต้องระวังท่าบินของเขานะโอเค ไอสัตว์ What the fuck man มึงทำอะไรเดินมาจ้องหน้ากูทำไมเนี่ยโอ้ย หนึ่งโอเคสวย ไอ้น้องหนึ่งสอง ตาย ไอ้สวยสวยไอ้เหี้ยสวย <laughs> ไม่บล็อกก็ตายดีนะกูละพันเมื่อกี้ถ้าเขาต่อยมั่วอย่างนั้นอีกผมจะ หมุนสวนแม่งไอ้เหี้ยมานี่ดิไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยโดนเนิร์ฟมาเฉยนะไอ้สัตว์อัดกำแพงไม่ได้เก็บโดนแล้วกูเหี้ยโอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย แล้วกูจะวิ่งไปรับทำไมเนี่ยโอ้ มาดิไอ้น้อง ตัวละครที่มีแต่ hyper เมื่อก็จะแบบยืนนิ่งเหรอเพื่อน เฮ้ยเขาเลิกเล่นแล้วว่ะโอเค GG ครับ
Whoa, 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 what in the fuck? Whoa, what the fuck are you doing?
เฮ้ยแฟนกูนี่หว่าเฮียเชื่อผมจะชนะได้ป่าวะผมไม่กล้าต่อยแฟนตัวเองอะ แม่งลูเคีย สุดยอด damage มันเบาเลยแม่งอุ้ยเชี่ยท่ากากไอ้สัตว์รู้วิธีแก้แล้วน้องตอนแรกตอนที่ผมรีวิวอะ ผมคิดว่ามันจะแบบ ไอ้เหี้ยติด stun เลยตอนใช้แต่ไม่นะแม่งไม่ติด stun นะครับแม่งเดินออกไปได้โง่ๆเลยอะ แล้วดูโดดขาวดิเหี้ย combo เดียวจะตายถึงมันจะไม่ one shot แต่มันแรงนะครับ ทำอะไรมึงเนี่ย M1 หนวดขาวมันก็ไกลอยู่แล้วมันโกงนะครับหนวดขาวอันนี้ปกติมัน balance นะเฮีย buff มาทีเดียวมันโกงเลยสัตว์ เห็นป่ะ M1 ไอ้น้องมานี่ หนึ่งสองสามสี่ กระปูพันไอ้เฮีย พื้นดินเขิน อุ้ยเฮียเขาหลบเป็น อุ้ยเฮียไม่ตาย ไม่โดน เออเชี่ยอ๋อ อ๋อ เอาบั๊กปะเนี่ยโอเคไม่บั๊กเฮียนึกว่าจะบั๊ก What the hell หนึ่งสองสามสวย ขอโทษนะแฟนกู ขอโทษจริงๆมันต้องทำคลิปโอเคจบเกมไปละไม่อยากทำร้ายแฟนตัวเองนะครับไอ้เหี้ยมันเป็นไว้ผูกผมอะเอาไอ้สัตว์ มึงจะแช่ได้ตอนหมดทำไมเหี้ยเลยดิสัตว์ เอ้ยออกไปทัน โอ้โอ้ทำไมกูไม่บอกโอ้เก็บตายเหี้ย โอ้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 ย ชิบหายละถ้าผมโดนแช่กูแพ้เลยเนี่ย โอเคเขาไม่แช่เว้ย นั่นแหละจีจี ใช่อะตัวโกงแล้วนะครับถึงมันจะไม่มี one shot combo แล้วก็เหอะร่างแรก skill หนึ่งโดน nerf มานะฮะ แต่โกงยังไงก็คือโกงนะครับ โอเคเขาต่อมือไม่เป็น เขาหอก อะไรกูเนี่ยไอ้น้องมานี่ ผมจะเล่นแบบอุนคิวล่าที่ควรจะเล่นนะครับ ไอ้เชี่ย คนนี้เขาเอ็มบันมั่วเว้ยเหี้ย ทำเหี้ยอะไรมึงเนี่ยหืม ท่ามันช้าลงเยอะเลยวะ โอ้โหมันกดออกอยู่มองไม่เห็นไอ้เหี้ยน้ำแข็งมันบังโอ้ยังไม่ตายกูยังไม่ตาย กูยังไม่ตาย ขอเทศ ปัญญาอ่อนไอสัตว์มานี่ไอ้เหี้ย ไม่กลัวใช่ไหมถ้าไประยะประชิดกูเนี่ยไอสัตว์มาเล่นระยะประชิดกูเนี่ยไอ้เหี้ยมานี่ อาจจะปึ๊บ โอ้โหไม่มีเฟรมอีกอาจจะเอ้ย เฮ้ยไม่โดน เอาไอ้เหี้ย skill cooldown เอาแล้วทำเหี้ยอะไรมึงเนี่ยเพื่อน What the fuck man <laughs> What the fuck โอ้ท่าอย่างกากเลยว่ะเหี้ยโดน nerf มาทีเดียวไอ้สัตว์น่าสงสารที่หมายเลย ไอ้น้องเฮ้ยมันบล็อกทันแล้วเว้ยเชี่ยใช้ไม่ค่อยได้แล้วว่ะ สแปมเมอร์ของฉัน อุ้ยเหี้ยไม่โดนยิงแม่งไอ้เหี้ยวาย เอาได้มัน ไอ้เหี้ยอยู่ได้ combo 1 2 3 4ปา GG จบเกม จบเกมไปเล่นตัวใหม่กัน เอ้ากดหนึ่งไม่ติด โอ้โหมันยังจะออกไปได้เนาะไอ้เหี้ย ว่าวทุกดอก แต่อันนี้ไม่ว่าวไอ้เหี้ย <laughs> ตาแม่งกระจอกหายเลยว่ะไอ้เหี้ย ดูดิ ผมคิดไปเองว่าคือความรู้สึกผมเกรดสีม่วงมันได้เร็วขึ้นเยอะเลยนะ มันจะง่ายก็ง่ายเนาะไอ้เหี้ยจีเพื่อน อันนี้โดน <laughs> สตาร์กนี่โดน buff damage skill 4กับ skill 1มานะครับต่อ combo ได้ง่ายขึ้น จากที่ดูผู้เล่นอันนี้ส่วนใหญ่จะกด skill 1มั่วนะเห็นปะ เชี่ยกูต่อยไม่โดนไงประเด็น What the fuck นั่นเป็นมันผิด เรียบร้อยกูโดน มันมีท่าต่อ combo ป่าวะไม่มีแล้ว skill 1มัน cooldown เสร็จยังเนี่ยผมไม่รู้ skill 1มัน cooldown เร็วหรือเปล่า เอาเคาน์เตอร์เอาเหี้ย dash ถอยหลังพอดีอีก โอเคสวย ไม่ไหล แล้วกูต่อ combo ไม่ได้ได้ยังไงเนี่ยทีฟ ทำอะไรเนี่ย เพื่อน ดาวสแลมไม่โดนไม่เป็นไรยังไม่ตายมันมี skill หนึ่ง นั่นแหละไอ้เหี้ย เหี้ยกูเอาจริงแล้วมานี่พี่ โอเค อุ้ยเหี้ยไม่โดนได้ยังไงวะ โอ้โห M1 ทำไมกูเหี่ยนยังไงกูถือดาบจริงวะเนี่ย มันมีท่าหนึ่งอะมันน่ารำคาญนะท่าหนึ่งมัน มานี่ดิเหี้ยกดหัวมึงอะมึงมานี่ดิไอ้สัตว์ ไม่งัดขึ้นให้กูอีก ว้าว กดหนึ่งมั่วตายนะ กดหนึ่งมั่วตายนะเพื่อน กูพร้อมที่จะสวนมึงเมื่อเลยนะตอนนี้อ่ะ ก็บอกอยู่ว่ากดหนึ่งมั่วตายนะแต่มันไม่โดนไงดาบกูมันเหี่ยนไอ้เหี้ยตายแทนเลยเนี่ย ไม่น่าจะเขา ทำอะไรมึงเนี่ยไอ้เหี้ย กูกำลังพูดมึงจะไม่เคาน์เตอร์มั่วไอ้สัตว์ ดีนะยังโดน มึง ตาย GG เพื่อนรักมันเคาน์เตอร์ได้ป่าวระยะไกล นักแม่นปืนอ่ะเขาไม่จำเป็นต้องเข้าไปสู้ระยะประชิดหรอกนะ GG ครับผม